ไกด์ดวงชะตาในสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์ครับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับในช่วงสัปดาห์นี้เป็นเสาร์สัปดาห์สนุกนะครับสิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราตั้งใจจะประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะท่านที่ทำงานนะครับแล้วคาดหวังเรื่องของงานหรือเรื่องของผลงานหรือเรื่องของเรื่องของการแก้ปัญหาจะทำได้สำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปได้นะครับด้วยความยากลำบากไม่ใช่ได้โดยดีนะแปลว่ามันมีอุปสรรคนะครับต่างๆนะเข้ามาแล้วคุณก็เข้าไปจัดการแล้วก็จัดการแล้วสำเร็จด้วยประมาณแบบนี้นะฮะข้อดีอย่างครับในระยะนี้นะครับเป็นเรื่องของการทำอะไรในเชิงรุกดีมาก คุณตั้งใจจะทำการค้านะฮะก็คุณก็ศึกษาหาความรู้หรือว่าจะทำงานเชิงรุกนะครับคือคุณจะสปีดงานหรือสะสมผลงานก็ทำได้ดีใครที่ค้าขายนะครับในช่วงสัปดาห์นี้มีเงินพิเศษพิเศษเข้ามาเนาะแล้วก็มันจะมีคนเข้าเรื่องลูกค้าเก่านะครับจะกลับมาด้วยนะฮะแล้วเป็นลูกค้าที่เออไม่คาดคิดว่าจะกลับมาก็กลับมาเฉยเลยนะครับแล้วก็ได้ลูกค้าใหม่ที่ดีๆด้วยนะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ใครที่ทำงานนะครับคือเรื่องของการหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆบางทีอาจจะมีเรื่องของการลืมนู่นลืมนี่อะไรพวกนี้นะครับเพราะนั้นพยายามจดให้มากกว่าจำหรือว่าบันทึกนะครับให้มากกว่านะครับให้มากกว่าจะใช้ความจำอย่างเดียวนะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับท่านที่ตั้งใจนะฮะจะทำอะไรนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการความรักนะครับหนึ่งนะครับมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าคนโสดนะฮะต้องระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับอย่างที่สองครับใครที่โสดนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของคนที่เข้ามาเขาอาจจะคาดหวังนะครับไม่ใช่แค่หัวใจเราก็อาจจะอยากได้ตัวหรืออยากได้อะไรบางอย่างกับเรานะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของคนที่เข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ข้อต่อมาครับเรื่องของท่านที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับมีปัญหาอย่างครับช่วงนี้มีดวงแบบขัดแย้งกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าปัญหาต่างๆนานาจะแก้ปัญหาได้จะมีปัญหาเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะฮะแล้วประการต่อมานะครับท่านที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วแล้วมีครอบครัวนะครับอันนี้ต้อง ระมัดระวังเรื่องของคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายครับบางทีอาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อนะหรือว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องของ โรคประจำตัวของเขานะครับประมาณนี้แหละก็จะมีปัญหาต่างๆนานาค่อนข้างเยอะนะกันนะครับ เออต้องระวังอย่างนะผมว่า เรื่องของค่าใช้จ่ายนะมันจะถ้าใครที่แบบหมุนเงินได้ทันปัญหาต่างๆจะหมดไปนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีครอบครัวหรือมีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับค่าใช้จ่ายเขาค่อนข้างเยอะเนาะหมุนกันดีๆครับแต่ข้อดีนะครับอ่าแก้ปัญหาได้นะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะได้ถ้าใครที่ตั้งใจนะครับจะ เรียกว่าหมุนเงินนะครับท้ายที่สุดจะมีวิธีที่จะได้เงินมานะครับฉะนั้นถึงบอกว่าสัปดาห์นี้ค่อนข้างดีในสิ่งที่เราตั้งใจนะครับแต่อุปสรรคมาแทบทุกเรื่องเลยสังเกตไหมฮะทั้งเงินนะฮะทั้งเรื่องของการงานนะครับอุปสรรคมาก่อนเพียบเลยนะสัปดาห์นี้ครับแล้วก็เรื่องความรักเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เข้ามาพร้อมๆกันแต่ว่าข้อดีคือทุกเรื่องเนี่ยเราดาวประจำตัวยังเด่นอยู่นะครับแล้วก็ดวงของคนช่วยเหลือยังมีอยู่แล้วก็ดวงไหวพริบค่อนข้างจะเด่นอยู่เพราะฉะนั้นก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดีด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของ การเรียนนะครับช่วงนี้มันจะมึนๆงงๆนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีสมาธิในการอ่านหนังสือนะครับพยายามหาแต่ละวิชานะครับอ่านไม่ต้องเยอะอ่านอาจจะอ่านไม่ต้องนานเกินนะครับในแต่ละวิชาแต่ว่าวันนึงอาจจะทีหน่อยนะคือมันขี้เบื่ออ่านนิดนึงเบื่อแล้วก็อ่านแค่ไม่ต้องเยอะนะครับแต่ถ้าใครแบบวันนึงจะอ่านวิชานี้ทั้งวันเลยสัปดาห์นี้อ่านแบบนี้จะไม่ได้เรื่องเลยครับเรียกว่าเสียเวลาอ่านมากกว่าด้วยนะครับมันจะไม่ค่อยได้อะไรนะครับแล้วก็ประการต่อมาท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนิดนึงนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือมีเรื่องบาดเจ็บนะครับอาจจะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเราบาดเจ็บนั้นต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับเรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้ มีเลขสี่ ห้า หนึ่ง แปดครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขศูนย์สีที่ถูกโฉลกนะครับมีสีน้ำตาลนะครับมีสีม่วงนะครับมีสีชมพูนะฮะและอีกสีหนึ่งคือสีส้มนะครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกช่วงสัปดาห์นี้คือสีเทานะครับแล้วก็วันที่ดีครับมีวัน พุธนะครับแล้วก็วันเสาร์ครับวันที่ติดขัดคือวันอังคารนะครับสัปดาห์นี้วันอังคารรู้สึกว่าขลุกขลักเป็นพิเศษนะแล้วก็สุขภาพร่างกายครับโดยรวมที่ต้องระมัดระวังคือหนึ่ง ท้องผูกท้องเสียนะครับข้อที่สองครับช่วงนี้มึนๆงงๆแล้วก็เหนื่อยง่ายเหมือนกับเพลียง่ายนะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับในช่วงนี้ก็เรียกคันตามเนื้อตัวส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับสุขภาพร่างกายคือหนึ่งนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดหลังคอบาไหล่ข้อที่สองครับโรคประจำตัวนี่ที่ต้องเตือนเลยครับใครที่แบบมีโรคประจำตัวอะไรต้องเตรียมยุกยาหรือว่าดูแลนะครับร่างกายพิเศษแล้วก็อีกอย่างคือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ต่อมาท่านที่อยู่ต่างประเทศนะฮะช่วงสัปดาห์นี้ครับมีดวงเดินทางระยะสั้นนะครับสำเร็จข้อต่อมาคือก็เรียกอยู่ไม่ติดที่อยู่ไม่ติดบ้านเดี๋ยวต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับทำงานอยู่ดีก็ต้องอ่ะ มีเหตุให้ต้องออกไปนู่นหรือว่ามีคนเข้ามาติดต่องานของเรานะครับแล้วก็มีงานแทรกงานด่วนเยอะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับช่วงนี้ต้องมีสมาธิในการทำงานด้วยแล้วก็หมุนเงินค่อนข้างหนักหน่วงแต่ว่าจะหมุนเงินได้ทันนะครับเผลอๆมีเตรียมมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องของการเงินและการงานด้วยนะแต่ว่าขยันยังได้ผลนะครับแล้วก็คนใกล้ชิดใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนี่ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษด้วยนะครับประการต่อมานะครับเรื่องของ ท่านที่ตั้งใจนะครับใครทำการค้านะครับมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายนะครับหนึ่งนะครับค้าขายสิ่งใดนะครับต้อง เขาเรียกว่าทำโปรโมชั่นอ่าเขาเรียกทำการตลาดนะครับดวงมีการกระตุ้นการตลาดนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ตั้งใจจะ เรียกว่ากระตุ้นยอดขายนะครับทำได้เลยนะครับและควรทำด้วยนะฮะและก็ใครที่ค้าขายนะครับช่วงนี้การติดต่อการเจรจาการต่อรองประสบความสำเร็จด้วยนะครับช่วงนี้นะครับมันจะมีลูกน้องบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้ที่ต้องเตือนไว้นะครับคือหนึ่งนะ ถ้าใครที่มีลูกน้องนะครับลูกน้องจะทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดได้ง่ายเราต้องคอยช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาหรือสั่งการสั่งงานไม่ค่อยรู้เรื่องใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับในช่วงนี้มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ จะบอกว่า ยังไงดีล่ะอุบัติภัยนะครับนี่ผมยังเตือนอยู่หลายรอบไปนะในช่วงวันนี้ในช่วงสัปดาห์นี้นะลองอุบัติภัยจากเขาด้วยครับต้องเตือนเขานะครับเรื่องนี้แหละนะที่สำคัญนะครับและช่วงนี้ใครอยากทำบุญนะครับสัปดาห์นี้ทำบุญที่เสริมดวงของเราก็ได้นะครับทำบุญที่เกี่ยวข้องกับบุปการีทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็กนะครับทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงทานนะครับแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลสุดท้ายทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะครับจะดีพิเศษนะฮะโอเคนะก็ถือว่า ช่วงนี้ดวงคนเกิดวันเสาร์นะครับวุ่นๆหน่อยแต่แก้ปัญหาได้แล้วก็บทสรุปคือท้ายที่สุดนะครับมันจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเรื่องงานด้วยนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับลาไปก่อนอดทนสู้ๆครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ